น้องเอ้ยผู้อ่าถ้ากระบุงกระตามาละทางนี้
โดยสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะพอๆกับน้องนิวตอนเช้าๆโดยน้องนิวสิไปใส่ลูกบอกปลาลุงแน่
โดย น้องนิวสิไปตลาด
อืมไปตลาดตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นเนาะลูกเนาะคนได้ยังมากินนะ
แม่ตู้ได้หยังมากินเด้
ได้แนวนี้แล้วเมื่อกิน
โอ
อืม
กินอะไรมาตลาดชื่อว่าชื่อกิน
้ย
อืม
อืม
แต่กระปุ้นว่า
เออ ได้ข้าวปุ้นได้
โอ
จะปอบหมู
้ โอ
อื้
ย
ม
เด้อเด้อ ป้าติโทพี่น้องเอ้ยเนาะ แสงตะเวน เหลืองเหลื่อม ขึ้นสู่ขอบฟ้าธรรมศาสตร์โปรยปลายไปด้วย นำหมอกนำข้างพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเช้าๆของวันพฤหัสพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นมือหนึ่งกับมือดีมืองาม มือสันวันดีมือล่ำมือรวยเบิดสุขูสู่คนเด้อเนาะ อ่าตื่นมาหาเงินหมื่นเนาะพี่น้องเอ้ยเบิดสุขูสู่คนหับทรัพย์ อ่าหับสิน เบิดสุขูสู่คนที่เขามาหับชมเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเศร้าๆเนาะให้ชีวิตเหลืองเหลื่อมคือตะเวนขึ้นใหม่เบิดสุขูสู่คนเด้อ เอา กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คน พี่น้องเอ้ยบัวอยู่ในเนาะ แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีเข้าสู่ ส่องบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อโดยเอาพอๆกันตอนเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ตื่นตั้งแต่เช้าๆพู้นเนาะอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัส เป็นมื้อตลาด อ่านัดอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะตลาดประจำอาทิตย์เนาะ อาทิตย์หนึ่งมีอยู่สองเทื่อ โดยวันค้านกับ วันพฤหัสเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนนี้กะ กำลังจะไปตลาดเนาะพอๆกันตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปไปหาซื้อพวกของอยู่ของกินเนาะเป็นผักหญ้าอาอุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าไปเบิ่งว่าสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ยผู้ อ่าถ้ากระบุงกระตามาละทางนี้
โดยสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะพอๆกับน้องนิวตอนเช้าๆโดยน้องนิวสิไปใส่ลูกบอกปลาลุงแน่
โดย น้องนิวสิไปตลาด
อืม ไปตลาดตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องเนาะอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นเนาะลูกเนาะหนาวพร้อม อ่าเพราะว่าน้ำหมอกน้ำค้างยังบ่เบิดอยู่ช่วงนี้เนาะอ่าหยดหลังคา หยดใส่หลังคาปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่บ่ เมื่อคืนนี่นอนน้ำพอบ่ลูก
อืม
อ่านอนน้ำพอเนาะหลังจากได้ฮู้ข่าวพี่น้องเลยนะ ว่า อ่าทางทีมงาน เอ่ยหมวยลูกเนาะ แม่เอ่ยหมวยเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าว น้าน้องนิ้วได้มื้อนี้ลูก เนาะ อ่าหลังจากเพิ่นได้ฮู้ข่าวกับเมื่อคืนนี่ก็ เนาะก็เตรียมการกันไว้แล้วเนาะเรื่อง อ่าของอยู่ของกินเตรียมรับเพิ่นโอ้ยังหาออกวากอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยลูกเนาะเออหาจะปลาลุงละบาดนี้ โดยพี่น้องเอ้ยนี่กระตาพี่น้องเอ้ย บากใหญ่หนึ่งเนาะ โดยเจ้าเคยเห็นแล้วบ่ลูกทีมงานอื่นมวยเคยเห็นอยู่บ่ ยังบ่เคยเห็นมาจากเทื่อเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวเด้อ อ่า เพิ่นจะมาเกี่ยวข้าวรับจ้างหน้าเฮา หน้าน้องนิ้วนี่แหละมาซอยพ่อแขกเนาะ ซอย อ่า ทางแม่อินน้ำแน่แม่ตุ้ยน้ำแน่เนาะในครอบครัวเฮานี่แหละ อ่า เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ทาง หลายผู้หลายคนพี่น้องก็ลงคลิปไปเมื่อวานนี่โอ้ยก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะเรื่อง แม่ของน้องนิวเนาะเพิ่นได้ลงเกี่ยวข้าวเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ เป็นห่วงน้องนิวเป็นห่วงแม่เจ้าเด้อเพิ่นว่า บ่อยากให้นะแม่น้องนิวนี่เกี่ยวข้าวเพราะว่าเพิ่นยัง เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะเพิ่นยังบ่แข็งแรง เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ใช้เตรียมพร้อมแล้วบ่ ฮะเงินเอาแล้วบ่เงิน
ยัง
<laughs> ไปตลาดบ่มีเงินเนี่ยค่าน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซะเนาะ ไปนำกันเลยมาลุ้นนำกันว่าทีมงาน แม่น้องมวยเพิ่นสิมีจักคนเนาะลูกเนาะ ไปน้องนิวไปตลาดนำกันบัดนี้เนาะ โดย พบพอกับน้องนิวตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเอ้ย มาแล้ว <laughs> ไปหาเบิ่งนะแม่มีหยังแน่เนาะพี่น้องตลาดวันอังคารเฮ้ยบ่แม่นขอโทษขออภัยวันหยังลูกมานี่
วัน วัน วันพุธ
แม่แม่นวันพุธ <laughs> เออวันพฤหัส
วันพฤหัส
มาเขียนช้างโอ้วันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โดยพี่น้องเอ้ย หนาวบ่ลูกหนาวบ่ อืม
ใช่เดือน
อืม
ใช่เดือน
ไปพี่น้องตอนเช้าๆ ไปละเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่า ธรรมชาติ ตอนเช้าๆอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยเนาะ พาสาวน้อย เดินตลาดนัดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะมันถูกข่าวว่าคนที่มาเกี่ยวข้าวซอยมันก็พอปุ๊กก็ลุกเราได้พี่น้องเอ้ยเนาะพาฟ้าวเพิ่นบอกนะฮะแนวอยู่แนวกินยัน เพิ่นมาตอนเช้าแหละเพิ่นยังบ่กินข้าวกินน้ำเฮาก็ได้ย่อเพิ่นก่อนนะลูกเนาะ ก่อนสิลงเกี่ยวข้าว
พ่อก็ลงน้ำบอก
โดยลงน้ำกันนี่แล้วเนาะลงเกี่ยวน้ำกันพี่น้องเอ้ยเฮากะ หา บัดยามร้อนแดดแห้งๆเฮากะหาน้ำหาในให้มันกิน เนาะ
ตอนนี้ก็แดดแห้ง
ยังอยู่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ลูก
เช้าเช้า
อืม
เลย
โดย ถามปลาลุงเมื่อทางกันนาคือกันบ่พี่น้องเอ้ย
เลยตั้งนั้นมีน้ำหมอกตกอยู่เพราะทางนั้นนะ
โดย
มันดูหนาวใช่
นะกันเนาะ <laughs> ไปเบิ่งน้ำกันเนาะตลาดว่าจะมีหยังแหน่ลูกเนาะเอามาหน่อยมานำเหมือนว่าได้สิลงเนาะ เอออะไรมาหน่อยมาก่อน โดยโดยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหอดบอลบอลไหนลูกบอลนี่นะ ฮะ
ตอนนี้
บอลยังแหละ
วัน วันค่อย
บอลคอด บอลไพ่คอด
วันน้องเนอร์
มันน้องวินเนอร์ออกอยู่นี่เกิดอยู่นี่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยไปชาไปฝ่าไปปาดิพี่น้องเอ้ยผู้ป้าคนละซ้ำอยู่ตลาดก็ได้ เนาะ สิบทันเพิ่นอยู่บ่ลูก จะว่าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วไปยักพักหญ้าเฮา ในอยู่ในกิน ว่า
ไปเบิ่งกันเลยว่าสิเสื้อให้น้องนิว ได้อยู่บ้าง
เนาะ
เลย
นิวเชพักให้เพิ่นกินอยู่บ่เนาะ
<laughs>
ให้เพิ่นได้กินตอนเช้านะพัก หน่อไม้ต้มบ่
น้ำมันต้มแล้วก็
เนาะลูกเนาะ
เขียดแล้วก็
เขียด
เขียดกบ
เลย
แกงหน่อไม้ แล้วก็
เลย
หน่อไม้
เลย
ต้มหน่อไม้นี่นะ
เลย
ต้มหน่อไม้แล้วก็
อ่า
จะเป็น น้ำเย็นนี่แหละ
เลย
ไว้ให้เพิ่น
เลย
จะเป็นน้ำหวานหรือว่าน้ำเย็น
เลย โอ้ถามไม่ถามว่าลูกคนใดยังมากินนะ
โต้ได้ยังมากินเด้
ได้แนวนี้แล้วเมื่อกิน
อื
โอ
ม
กินอะไรมาตลาดชื่อว่าชื่อกิน
้ย
อืม
อืม
แต่กระปุ้นว่า
เออได้ข้าวปุ้นได้
โอ
จะปอบหมู
้ โอ
อ้
ยื
ม
เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหาบลงตุงติงมากหมดแล้วบ่ทันเพิ่นแล้วน้องนิว เอาลูก อ่า
ไม่ได้เอายางเมื่อแหละ
เด้อ
ดอกเป็นได้กระปุ่น
โอ้ หาบยังเด้ได้หลายแท้นี่น้องนิวโอ้
เออ สบายดี
บาดีโอ้
เออ มาซื้อแนวกิน
ซื้อแนวกินบ่
เออ
ลงเก็บข้าวเก็บน้ำเมื่อยเนาะตุนเสบียงการกินไว้พี่น้องเอ้ย
เออเมื่อยเลยเออ ขึ้นมาแล้วบ่มีแนวกินซื้อกิน
อ่า โดยโดยเนาะ <laughs> ไปใส่ไปเบิ่งก่อนบดป้าเราไปจักปานนี่โดยโดย ฮะไปเบิ่งจ้ะพี่น้องเลยเนาะ คนหลายครับ พอน้องนิว อ่า โดยพี่น้องเลย
ข้างในผู้คนหลาย
บ่ อ่า
ข้างในก็หลายหลายไปแบบนี้ พอบุญเป็นผู้ยางซื้อ <laughs>
ซื้อหยังไปเบิ่งก่อนเนาะ
เลย ซื้อแนวมันดีๆได้ ใช่อะนะแบบ อืมคนหลายชับบาทลุง
คนร้ายทำนะลูกเนาะ
เลย
อ่าคนร้ายป่ะ
หลายหลาย
อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อป้าจ้อยลงมาแต่เช้าแท้
มาแต่เช้า
เออ
มาสวยตลาดบายเบิด
บ่คือว่าจะมาซื้อผักซื้อหยังเขาก็ฮอดนี่ยังปลาตาเป้าอยู่นี่
ถ้ามันถือได้บ้านเฮานะ
<laughs> วะ
นี่สามกำห้าอยู่ชิโน่
เออ ห่วยเหมือนเมาวัดป้าข่อยละบ่เนี่ยฮะว่าตรงนี้ พอดีฟังเอ่อทีมงานแม่น้องเมยเพิ่นจะมาเกี่ยวข้าวมานี่ก็เลยไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินก่อนจะ
นี่ก็สิไปหน้าหามิตู้คือกันนี่ไปเกี่ยวข้าวช่วยมิตู้
อ๋อเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้ไปจะไปเนาะ
ไปไป
โดยโดย
เด้อ
โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าพอทาง ไผลูกตู้ป่ะ
ป้าจอย
ว่ะ
แม่น้องวาสนา
อืม เดี๋ยวพักลูกลงพักมั้งนี่แม่นบ่นี่ อืม พักหลายแท้นี่ โอ้ยจังหน่อยรอบมันก็เด้อ คนหลายแท้ลูก บอกปลาลุงมันคนหลายแท้
คนหลายช่างปลาลุงเอ้ย
เออ โอ้น้ำมันต้มบ่มีสำลูกน้ำมึงเด้อลูก
เกลียดนะ
ฮะ
เกลียด เอาบ่
เขียด ให้เพิ่นกินเขียดว่าซั่น
อืม
ให้เพิ่นกินเขียดว่าซั่น
บ่
เดี๋ยวลูกซื้อซื้อผักนี่ก่อนซื้อผักนี่ นี่ ซื้อผักบัวนี่
ขายยังชื่อยังแบบ
หาบัวผักบัว เลย ถามมึงลูกคนขายได้ฮะ
ไหน
ขายเป็นตู้มั้ง
ขายแนวไรดัดดู
อยู่ห้าพันพุ่นน่ะ
มัดได้แล้วก็ไม่เท่าไม่เท่า
ให้บัวได้สามพันห้าพัน
สามพันห้าพัน มีจักมัดน่ะ
เอาป่ะ นับแม่พักบัวนั่น มาเฮาเลยไม่ห้าพันน่ะ
มีจักมัดน่ะ สามพันห้าบ่
อ่ะ
เออ ดูไม่ค่าครับ ผักงามซ้ำพี่น้องเลย
เอาก่อนดูก่อนเด้อทอนเงินก่อน
เอาพี่เอาพี่ลูก
ทอนเงินก่อน
เดี๋ยวก่อนเด้อโอ้คนหลายซ้ำพี่น้องเลย
เอาบ่อยหลายจะกินบ่
เออ
นางไอ้นิ้วเห็นยังไงนะ
<laughs> เฮ้ย สามพันห้าบ่ โอ้ตัวนั้นคือยากกว่าตัวนี้มันคนละรุ่นบ่คนละพักบ่
มันหากระโปรงมันหา
บ่ นะสื่อซอยสายเอาพี่น้องสามพันห้า อ่า สามพันห้าบ่
ซื้อมัดนี่บ่บ่
เด้ ท่านหนักเอาเด้อท่านน่ะเด้อสามพันห้า ราคาบ่ได้ยินซ้ำพี่น้องบ่ได้ขายแล้วบาทนี้ <laughs> เออ มา อันนี้เนาะ โอ้ผักงามซ้ำพี่น้องเลยเนาะ เออหากในสวนของนิ้วก็มีอยู่แต่ว่ามาซื้อจานของพ่อพี่น้องเลย เหนื่อย นี่ เอาลูกลูกไปทำตอนไหนบ้างอ่ะเบิดแล้วบ่
โอ้
ได้บ่ลูกยังบ่
ขายผักอีกบ่ลูกแค่แบบ ได้ขายผักเลย เออคนรู้ว่า คนรู้ว่า จะมีหนองซ่าอ่ะ มีหนองซ่าอะไรได้ขาย หกพันนะบ่
ฮะ แถมบ่
บ่แล้วหกพันนี่
คือว่าแถมให้ร้านน้อยใช่ดอก <laughs> เด้อเด้อเอาเอาเลยเอาเลยเอาใส่เลย
หกพันเอารถ
อ่าเรือยังมันหนึ่งพี่น้องเนาะจังหน่อย
บ่จังหวะ
อ่าพันพอกระเทิน
เออพ่อกระเทิน
โดยโดย
น้องนิวเลยเอาไปเลย
<laughs> เอาใส่กระตาลูก
น้องเจ้าผู้หญิงว่าผู้ชาย ผู้ชาย เอ้
<laughs>
ยผู้หญิงทำไมผู้หญิงเป็นทำไม
โดยโดย
โอ้ได้ผู้ชาย คู่บ่
ยังสิบพัน
คู่บ่ เจ้าบ่เอาเลย อ่า ได้ผู้ชาย
พอบ่เป็น
ดีแล้วเจ้าก็ได้น้องผู้ชายคือไอโอมไอโอมกับผู้ชายกับ
โดย
เทียบเขาแล้วเลย
<laughs> โอเคใช่พี่น้องก็จะได้จ่ายเงินมันก่อนบัดนี้เนาะ
อันนี้
ซื้ออันนี้ เออเท่าไหร่ล่ะ ฮะ พักอันนี้ขายยังไงก็
มันสามพันสองพันห้า
อืมเอาเอาเอาเลย เอามาเติมกันยันมาพ่อพี่น้อง เดี๋ยวลายเนาะ ใจ อ่ะ <laughs> ไปลูกไป โอ้มีหน่อไม้ต้มเนาะ
คือเห็นอยู่ดอกเบิดบ่
เฮ้ย
ไม่ดิบบ่
หน่อไม้ต้มบ่มีครับ ใช้กาไปกี่นี่ไปซื้อซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ ซื้อยังได้บาทเนี่ยพักก็เต็มเลย มีแต่พักบาทเนี่ยเอาผักกาดช้าสาว
สามารถหาพัน
สามพันห้าเอา พูดอันนี้ คือการสามพันห้าเอาซื้อพี่น้องเลย
ยังน้องนิว
ซื้อพักก่อนพี่น้องเลย <laughs> อ้าวโธ่มาแต่ผักกาด วันนี้มีตุ้ยกับตกใจไปแล้วนี่น้องนิว <laughs> มีแต่ผักกาดน้องนิว
ประกาศที่ดาวก็มี
กาดยาก็มี อืมหมกพริก เอาหยัดลงหยัดลง มีผักกาดไอ้ต้อยบาดเนี่ยเอา เอาซะเอา
ตู้
เอาไปตู้
โอ้ยบ่มีได้ลูก
ห่าน
สองอันหาคือกันนะ
มีแต่คนมีเงินบาทเนี่ยเจ้านายมาทอนให้เด้อซะเด้อเออมาเจ้านายมาให้เอามาทอน ลืมหรือเมื่อเลย <laughs> อ่าเมื่อกี้เห็นเอาไม้ต้มอยู่ไสนี่บ่น้องนิ้ว ใช้น้ำไม้ต้มบ่นี่นะ
ต้มต้มชิป
ทงสิบพัน โอ้ยพอซื้ออยู่บ่ลูกทงสิบพันนี่ น้องนิ้วน้ำไม้นี่ <laughs> พอซื้ออยู่บ่ทงสิบพันดิ
นี่ริบริบ
ดิบ อืมเอาสาไม่เท่า เอาจักจักทงอยู่เนาะ
นี่
สองจักทงลูก
เอาเอาตรงนึง
คนผลลายได้ลูกมาหน้าเฮานะ
เอาตรงสูง
สิบคน สิบคนเอาจักทงลูก สองทงป่ะ <laughs> เอาไม่เท่า ใส่ ใส่นี่เลย ใช้ผักผักสมขั้นสมใช้แล้ว มีสมผักเสียนใช่ป่ะ
แม่จะลูกมันยิงบ่
ฮะ
ยิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชาย
เออนี่ จับยิงจับชายเนาะ
เลย
ห้อมในเกี่ยวข้าวน่ะ
ยังอยู่ยังเหมือนงอมง่ายหรอก ยังลายอยู่
เออ
แต่เจ้าขายยังเจ้าน่ะ
ยังให้เดียวเนี่ยมันมีบ่อ่อนนี่
โอ้มีมะคุงบ่
อืมเอามี มาตำ
คุงอยู่นะลุงจันซื้อไปจักบ่
ยังดอกมีเอาไหม
หน่อไม้ดิบชื่อเร็ว
เห็น บ่มะคุงสุกมาเฮ้ยมะคุงดิบนี่ ลุงจันซื้อแล้วบ่ลูก
อืมยัง
ยังบ่ อืม ไปตำคนกินได้เนาะ เออ
เออ
อ๋อจะบอก
บอกไม่ตู้เด้อชื่อบอกไม่ตู้
เท่าไรไม่ตู้ขายอันไหน
อืมเอาเมื่อ
ฮะ
เมื่อตำเมื่อตำ
เอาเมื่อตำเอาให้ซื้อนี่บ่
เออให้แล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
โอ้ขอบใจได้อใส่ไปตู้เด้อ โอ้ยเพิ่นเอาหุงให้เท่าไรไม่เท่า สองสองถุงบ่ สองถุงกับสามพันเนาะ ไม่ไม่ตู้ขายยัง อันนี้ สมประกาศ สมประกาศ
กาดเพื่อนนิวแม่ตุ้ยเฮ็ดชมพัก
ฮะ เออ ไม่ตู้ก็เฮ็ดคือกัน เออ หน่อไม้ดิบมีอยู่พี่น้องอยากให้แม่ต้มให้เพิ่นกินยามมื้อเช้านี่เนาะ กูละห้าพันเนาะแบ่งกันเด้อ <laughs> ไปซะลูก อ่า เบิ่งก่อนบาดนี้โอ้ย ผมเป็นกระตาสิบ่หิวสิบ่ขาดบ่นี่
ป้าคนไม่ดู
เออ ไป โอ้ยหาหนังเข้มให้ไอ้เอื้อยเกษาครับ ไอ้สมบัติกินซะเนาะ ฮะ แม่น เอาลูกสมพักเอาเจ้าของ
สี่มันเกี่ยวเข่าอยู่บ่แรกแล้วเกี่ยวเข่านะ
ยังอยู่
นะ
เลย
ประตูนได้เกี่ยวแรกเลย
ประตูนว่ายังคือกัน
โทรหา
อันนี้แม่ของประตูนได้พี่น้องเลยโอ้คนนี้จื้อได้อยู่เนาะ
เออ สบายดี
คนมาขายสมพักบ่
เออสมพักน้ำพี่น้องอยู่แล้วพี่น้อง
เอ่อ
มาขายซอยไปเท้า
ขายใช่ไหมเท่า
เออ ชอบไปเข้า
เท้ามาจากเซโน
เออชอบพี่น้องเออพี่พัน
อ๋อโดยโดย แม่ของประตูนพี่น้องเลยเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำลูกเพิ่นเต้าเพิ่นบ่ได้ประตูนก็ได้
โดย เออลูก เออ
เนาะ อ่าพอบ่ลูกสองถุงนะเอาอีกก็ได้เนาะ
เอาอีกว่า
ถุงเท่าไรก็
สมชิด
เอาอีกก็ได้เนาะเอาอีกจักห้าถุงเนาะ อ่า
ก่อนเด้อเป็นใส่นี่ก่อนเด้อ
นี่ยายชี รอมาใส่ต้นใหญ่เนี่ย
นี่ ธนากาคือกันบ่ สมพักยังตอนไหน คือกันเนาะ
เออของลูกชายนั่นแหละ
เออ เอาคนมาเกี่ยวข้าวบ่ได้ยังกินตรงนี้ว่าให้สมพักเนาะ <laughs>
เอากินกับบักเทศดิบละลายเนาะ
แม่นะซื้อพริกดิบบ่มีซ้ำนี่นะ
เอานับนับมันนู่น
สิได้ปิดเอาในสวนเอาละพี่น้องเอ้ย
เอายังได้ค่ะ
อ่า
เอาคนภาคบ่ โตบ่ของ
เอาสองถุงไหนเอา
ของของบ่ของอ้ายของเบา
ตัวนี้คือ
โดย
เออพออยู่เงินเจ็บพอแล้วนางเอ้ย
แต่เอาไปแต่สองเนาะตรงนี้เอาไปสองเอาบ่ลูก
โดยโดย
อ่า เป็นห้าเนาะ
โดย
ลูกชายบ่นมาเยี่ยมบ่
บ่มาวังหนึ่งนี่วังสองสามหมื่น
อ๋อ
ลงด้าพุ่นละ
ลูกชายมากับความคือแม่เนาะเฮ็ดอาตันเนี่ย
แม่นคือแม่
เออก็ขาย
อ่า
วันนี้หาชีพบ่ลูก
เออ
เลย
ของกิน
ลงไปหาแม่จังเจียวข่าวแม่ยิบเยงลงไปหาแม่
อ๋อโดยโดยโดย ไปจะไปก่อนเด้อ
กระเทียมมันไม่ได้ให้ทงหายแล้วขายเป็นโลตัวน่ะ
โดย
<laughs>
สิบพันเฮ็ดน่ะ
โอ้บ่มีหนังเข้มเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
นี่จะบอกหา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 เก็บนี้
เนาะบัดมือจะใกล้บัดบ่มีซั่นพี่น้องเอ้ย
มันเมื่อนั้นโลบักหลายจังวะ
<laughs> เฮ้ยไปซะน้องนิว เอา เอาเป็นมือกล้องให้พ่อบัดนี้ ลงกับปลาลุงหน่อยเด้อ บอกกับปลาลุงบ้างฮะ ปลาลุงมีหยังแน่นี่
น้องนิวก็นะ มีหมักพริกดิบหมักพริกหมักพริกขั่วแล้วก็มีผักกาด แล้วก็ มีหน่อไม้
เลย
แล้วก็ มีหมักคุ้งแล้วก็
เลย
มีผัก แล้วก็ มีสมผัก
เลยมีหลายอย่างอยู่เนาะ
แล้วก็ มีผักกาดตัวนี้อีก
อืมผักกะหล่ำ
ลำ
อืมเลยเลยเลย
ไป
ไปไปมาเลย ทุ่งยอจับดีเด้อปลาลุงลายตาเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะลุงเนาะ
เออ
มื้อนี้ไผจะมาเกี่ยวข้าวหน้าเฮาลูก
เอ้ยหมวย
ทีมงานไอ้หมวยเนาะ พ่อจะคือลืมหยังยักอย่างอะลูก ที่มีแนวลืมอยู่เหรอ น้องเข้มแบบบ่มีซ้ำนะลูกเนาะ
หนังเข้มบ่มีตลาดอันนั้นใช่
ไปซะลูกละ เราก็ลงจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
เลย
โดยนะพี่น้องเอ้ยกะ พาน้องนิว อ่ามาตลาดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาหาซื้อ อ่าในอยู่ในกินเนาะผักหญ้าแล้วก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อมาเตรียมรับ ทีมงาน แม่น้องหมวย เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นจะมาเกี่ยวข้าวน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย อ่า น้องนิวได้ยังมากินเช้าจ้า มีบ่ เออโดยโดย เออไปซะเนาะ พ่อแม่พี่น้องบ่สู่สู่คนปลาลุงเอาอา ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดี อ่าต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันคือเก่าแล้วก็สิจากไปคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าลูกสาวก็ตื่นแต่เช้าเนาะยังหาวอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นเนาะ พาลูกสาวตื่นตั้งแต่เช้าๆเนาะ อ่าคนห้าต้องฮัดแอบเอาตื่นแต่เช้าเนาะลูกเนาะตื่นสวยว่าได้เวียกหน่อยตื่น ตื่นเช้าได้เวียกหลายได้ผลว่าเนาะ โดยป้าสาลูกหลาบอกป้าลุงแน่บัดนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณเนาะที่เขามาเบิ่งพี่น้องเนาะ
เลย เลยขอบคุณขอบคุณเด้อที่เขามาเบิ่งน้องนิวจุมือ
โดย โดย
ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งขอ เอฟ ซี ร่ำรวยความเจ็บหายได้ความไข้บ่ให้มี
โดย
ขอให้ อยู่สุขภาพแข็งแรง
โดยเนาะสาธุเนาะพี่น้องเอ้ย
สาธ
ก็มื้อนี้ก็ฝากติดตามน้องนิวอีกเด้อมื้อนี้พี่น้องว่าทีมงาน
ุ
เอ่อแม่น้องหมวยเพิ่นสิมาจากคนมื้อนี้เนาะ
โดย
มีหน้าเฮาสิแล้วหรือบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดยโดยไปซะเนาะน้องนิวไปเดินทางมื้อนี้เนาะโดยไปกันเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีโดย